อ่ะมาดูคู่เอกครับผ่านตาช่างเรียบร้อยครับเอาในนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
ครับผมผมแก่นอุบลพอรักบุญครับ
รอบที่สาม
ใช่ครับ
ผัดแพ้ผัดชนะคนละครั้งใช่ไหม
ครับผม
วันนี้พี่กัดร้อยสิบสองโอเคไหม
โอเคครับ
ล่าสุดชกกับเขาร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดน่าจะร้อยก็มันนานนะครับ
นานเลยนะวันนั้นร้อยสี่ร้อยห้า
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ที่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นแล้วมาทำร่างกายที่ไหน
ก็ทำที่อยู่ขอนแก่นนะครับ
อ๋อก็มานี่เลยใช่ไหมเอาวันเช้ามาเกินไหม
หน้าผู้ดีครับ
พอดีนะร้อยสิบสองวันนี้ซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จเลย
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
เดินว่าเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
มวยฝีมือครับ
ของไอ้ไอ้กระดูกเหล็กนี่น่าจะมวยเขา
ครับผม
ดูแล้วดูคลิปนะ
ครับผม
ถ่ายรูปได้เปรียบอะไรก็บ้างเนี่ย
ก็เสียเปรียบนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยน้ำหนักโอเคไหมน้ำหนักนี้
ครับผม น้ำหนักโอเคครับ
ไม่มีปัญหาคุมมากี่โลได้เนาะร้อย
ไม่มีปัญหาครับ คุมมาสามสี่โลครับ
ก็ประมาณนี้นักมวยนะ
ครับผม
สามฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้างอะ
ก็ ก็ชนะแพ้ล่าสุดแพ้ครับ
แพ้ชนะสองแพ้หนึ่งอะนะเวทนี้โอเค
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
โอเคครับ อุบลครับ
อ่ะฝากให้คำเชื่อนะครับ
ครับก็ฝากด้วยครับ วันนี้ครับก็แจ้งเกิดแน่นอนครับผม
โอเค ขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับโอเค
ครับผม
ครับกระดูกเหล็กออัจฉริยะครับ
กระดูกเหล็กออชิยาวันนี้ร้อยสิบสองนะว่าเช้าเป็นไงเกินเท่าไหร่
เกินจุดห้า
จุดห้าผ่านแล้วนะซ้อมอยู่ที่เดิมไหม
ที่เดิมครับ
กับอาจารย์
ที่วัด
อ่าซ้อมมากี่วันนะ
สามอาทิตย์ครับ
เกตอุบลเราเคยชกเขาไหม
สองครั้งนะครับ
สองครั้งแล้วเป็นไงสองครั้งที่ผ่านมา
พัดแพ้ชนะกันครับ
เจ้าเจ้าอะนะร้อยล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่ครับ
วันนี้ร้อยสิบสองปล่อยๆนะ
ปล่อยๆครับ
เออน้ำหนักนี่โอเค ไม่เคยชกกี่กี่ไฟต์แล้ว
น้ำหนักนี้ซึ่งตอนหลังๆชกน้ำหนักนี้ตลอดครับร้อย
ตลอดใช่ไหม
สองร้อยสามแต่ว่ามันมันก็ปล่อยครับร้อยสิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ไม่เกินห้าสิบสองครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสาม
หลังๆสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้างอะ
ชนะแพ้สองแพ้แพ้สองแพ้หลังนะครับชนะ
อ๋อแพ้แพ้สองไฟต์หลังนะ
ครั้ง
วันนี้กลับมาเจอเกณฑ์อุบลอีกครั้งเขามีแล้วแม่งเกณฑ์อุบลนี่
มีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เรางัดอะไรไปสู้เขาวันนี้ทุกรูปแบบมานะอ่ะหลัก ๆ คือเข่าก่อนนะอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะฝากแฟนครับเชียร์หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวใต้ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่ โอเค ขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ